นานแล้วครับ
<laughs> เวทีแซบเป็นบ้านใช่เวทีแซบซิ่งเหมือนบ้านหลังนึงแต่ว่ามันจะ ไม่เหมือนเดิมหมายถึงหลังๆมามันเริ่มไม่เหมือนเดิม
เข่าเราเนี่ย เป็นที่การกดที่ดีที่สุด นั่งขัดนั่งขัดสมาธิอย่างนี้เนี่ย
ไม่เหมือนเดิมก็คือ
แล้วก็ให้เข่าเข่ามันจะเป็นอย่างนี้
สมาชิกเราเริ่มน้อยลง เออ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 
ไป
น่าจะอิ่มแล้วแหละตัวเองเพราะว่าตะกี้เขากินไปสองออน
รอ จะหมดแล้ว กินเยอะแล้วนอนทีเดียว
นอนยาวเลยนะครับผม คนเก่งของแม่นะ คนเก่งของแม่นะ
ขี้
เข้าใจไหม
แล้วใครให้ขี้ เพิ่งเปลี่ยน
เบิ้ลเป็นลูกชายย่าเป็นลูกสาว ตอนนี้เหลือลูกชายอยู่
เฮ้ย
คุณเบิ้ลไปทุกงานอยู่ ขาดหนูไป หนึ่งปีเลยนะ ใช่สมาชิกน้อยลงมีแต่คนโตขึ้นแยกย้ายไปใช้ชีวิต พี่กุ้งเดี๋ยวปีหน้าหนูหมดสัญญาแล้วนะเนี่ยเออหนูได้อยู่อีกปีนึงนู่น
ไม่ถึงเออปีปีหนึ่งนะ
ปีนึง
ก็ปีหน้า
ลูกซ้ายปากยาก หนูเคยถามพี่กุ้งนะว่าแบบ หนูเป็นคนน่ารักไหมเคยถามนานแล้วแหละจำได้ไหม เพราะว่าหนูไม่เคยงองแงเลยไงทุกคน
อาหวายหลับแล้วหวาย
หนูไม่เคยงองแงตั้งแต่ จริงๆนะตั้งแต่เป็นศิลปินมาก็ไม่เคยงองแงไม่เคยมีปัญหาเรื่องการทำงาน
หวาย หลับแล้วหวาย หลับแล้วเหรอโอ
แต่หลังๆมาก็จะเริ่มแบบ
้
เริ่มร้อนแหละ
โอ้
<laughs> ทางเวทีแซบซิ่ง
โอ้
เริ่มจะร้อนเพราะว่าแดดออกแล้วก็ไม่มีที่อยู่ก็จะเริ่มอยากไปพักแล้วไงอยากไปนอนก่อนแล้วค่อยมาหลังเวทีซึ่ง
โอ้ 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 โอ้
มันไม่ได้มีความจำเป็นที่ไปรอหลังเวทีนึกออกปะเออ <laughs> พี่ตอบ้ว่าอะไรนะพี่ตอบว่ามากพี่ว่าอย่างนี้หนู้จำได้
โอ้ โอ โอ หวาย
หนูไม่รู้ว่าตอนนั้นหนูถามทำไม แต่ว่าเออหนูไปถามน่าจะมีอะไรสักอย่างหนูก็เลยถาม
มาป้าเพิ่งนอนมาเลย ป้าเพิ่งนอนมา
ถามนานเลย พี่กุ้งกดไฟเบอร์ไปกินเร็ว หนูจะเปิดตะกร้าแล้วเนี่ย
เจอป่าอีกทีวันไหนเดือนพฤศจิกา
ใช่แล้ว
ป้าผูกแขนให้คาโรดิ
เออใช่ต้องไป
ป้าต้องเอาทองดิ
โอ้ย แล้วต้องไปเอาเงินผูกแขนอยู่หลังเวที
อืม เดี๋ยวป้าพาอุ้มเดินเลยลูก
<laughs>
เจองเจอ้วนเนี่ย
ผูกแขนให้หมดเลยเนาะ เอาไฟผูกแขนไปให้พ่อม <laughs> มามามา ใช่ไหมน้อง น้องง่วงนอนเดี๋ยวหยอ
ง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้วนี่เต็มที่แล้ว
เล่นจังไม่เอาหรอ
ถ้างั้นถ้ากวนเขาเนี่ยเขาก็จะร้องเอ๊ะกวนทำไมจะนอน
งั้นป้ากุ้งเห็นหน้าหลานชัดๆสิ ป้ากุ้งเห็นหน้าหลานหน่อยจิ ไหนไหนไหน คาโลหน่อยดูหน่อยชี้
ดูตอนนี้เจอกัน
แต่งตัวหล่อๆมาเลยนะคาโล
เจอกันตอนนี้ดูอีกทีเดือนเดือนหน้าหน้าเปลี่ยน
ใช่ เหมือนใครอ่ะ
เฮ้ย ไปหาจัมเปอร์ดีกว่า
ทุกคนว่าเหมือนใคร
ไปหาจัมเปอร์ดีกว่านะ
เออไปเล่นกับไปเล่นกับจัมเปอร์จัมเปอร์ก็ไปด้วย
แต่ จัมเปอร์โตแล้ว
ใช่
จัมเปอร์เดินแล้วลูก
จัมเปอร์โตแล้วนะ เป็นหมาน้อยแล้วใช่ ข้าวเด็กไงร้องเพลงเขามาซีให้ฟังหน่อยจ้าทุกก็ได้โอ้ยไม่หันร้องเลยน้องกี่โลสี่โลกว่าแล้วค่ะได้พ่อเยอะมาก แต่ผมดำมากทุกคน
โอ้โอ้โอ้
ผมคือ
อ่ะไม่เป็นไร
ได้ทั้งพ่อทั้งแม่แหละเพราะหนูก็ผมเยอะ
เอ้ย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 
เดี๋ยวบอกจ๊อบเอาจัมเปอร์มา มีลูกกันหมดแล้ว มีลูกกันหมดแล้ว พี่เบิ้ลจะมีลูกตอนไหนวะ <laughs>
แกมาก่อนได้เหรอ
สนามนี้คนไม่รู้มีพี่เบิ้ลไหม คุณพ่อเลี้ยงลูกเก่งใช่ค่ะคุณพ่อเขา ชำนาญมากค่ะ คุณแม่ก็ ไม่รู้คำจะทำ อุ้มอุ้มเป็นอุ้มแล้วก็เลี้ยงแต่เวลาลูกร้องไห้เหมือนหนูเป็นแพนิคอะทุกคนหนูจะปวดหัวมากแล้วหนูหนูลนอะเวลาลูกร้องไห้หนูไม่รู้จะทำยังไงให้ลูกหยุดแบบเหมือนก็ทำอยู่แหละแต่แบบ เจอลุงเบิ้ลด้วยนะวันที่สามบู๊ยเบิ้ลบ่มาหาหลานเฮียนอยู่คาคืบนี่พี่กุ้งเฮียนอยู่คาคืบนี่บ่มาหาหลานจักเทีย บัดสิได้พ่อสิได้ไปพ่ออยู่งานน่ะหนูว่าน่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ไปเห็นไม่เห็น
แม่มีลูกสองคนค่ะยายแหม่มมีลูกสองเออมีลูกคนหนึ่งค่ะยายแหม่มมีลูกคนหนึ่ง
ไม่ให้ลุงเบิ้ลเห็นเนาะ
เออเราไม่ต้องให้ลุงเบิ้ลเห็นนะคะลูกนะ
ใช่ถ้าเห็นทวงทองลูก
<laughs> เอาไปซุกใส่หนาอยู่งานโหลด มันบอกว่ามันสิมาผูกแขนหลานอยู่ตอนหลานเอิ้น
โอ้ใหญ่อยู่ล่ะ
ตอนหลานเอิ้นลุงตอนหลานเอิ้นซื้อได้บางสิล่ะ
ทำมือใส่ก็พอลูก <laughs>
เฮ้ยคุณน่ะ ไอ้เต้าน้อง ไอ้เต้าน้องไหนดูชิ ดูหน้าน้องชิโอ้ย ดูหน้าน้องชิ โอ้ย
โอ้ย
เต้าน้องของแง่เนาะ ใหญ่แล้วเหรอ ตัวใหญ่แล้วเหรอ
ลูกเริ่มหนักแล้วก็ต้องไปเล่นกล้ามเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs>
หนักมาก ไอ้หมูเด้งเลย